มันจะต้องมีต้นทุนในประเทศไทยสมมุตินะ40 บาทในร้อย แต่ถ้าจะขาย100เนี่ยต้องพิสูจน์ได้ว่า40และนำเข้าได้60นี่เป็นแค่ตัวอย่าง ผมถามว่า ใครรู้บ้างเนี่ย เวลาเราเนี้ยเราพูด AEC มากี่ปีแล้วล่ะเรารู้ไหมมีกี่คนที่รู้ ไม่รู้ น้อย แล้วถามว่าไอ้คนที่อยู่ในกระบวนการนี้ต้องรู้ทุกคน ไม่ใช่ผมคนเดียว ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ไก่หนึ่งตัว สมมุติส่งไปที่ เวียดนาม สิงคโปร์แหละ มันมีเขียนนะตามข้อตกลงที่ว่านี้เลย จะต้องเป็นอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นในเวลาที่ผมผลิตไก่เนื้อไก่ที่จะส่งไปให้สิงคโปร์ต่อไปนี้ผมต้องดูนะมั่วไม่ได้นะ ต้องคำนวณเลยนะต้องมีวิธีในการที่จะจัดการตามข้อตกลงได้ ถามว่ามีใครรู้บ้าง และไอ้คนเกี่ยวข้องกับไก่ทั้งหมดเนี่ย จะต้องรู้ หรืออย่างน้อยผมเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าจะต้อง control ระบบการผลิตยังไงให้ได้ต้นทุนตามที่ตกลงกัน หรือให้ได้วิธีการผลิตตามที่ตกลงกัน เห็นไหม งั้นเรื่องนี้ เป็นกระบวนการใช้เวลา แล้วห่วงโซ่การผลิตนี้สำคัญ นี่ตัวอย่างแค่ผลิตในประเทศไทย เอาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวภายใน 5 นาทีนี้ผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องบินไม่ทันครับ
สมมติว่ามันมีสินค้าเคลื่อนย้ายกันทั้งหมดเลย ในภูมิภาคนี้
เดี๋ยวถ้าไงผมขอพูดก่อน
วัตถุดิบบางอย่างผมไม่มี
นะแล้วผมจะได้ไปครับ
ผมต้องไปเอาเข้ามาจากประเทศเวียดนามเอาเข้ามาจากประเทศกัมพูชา
อะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีคอมเมนต์อะไรสัก สองสักนาทีเดียวแล้วผมไปละ
อะไหล่รถยนต์ก็ได้เอาไม่ต้องเอาไก่เลย ในรถยนต์หนึ่งคันมีอะไหล่อยู่ในนั้น 3,000 ชิ้น ต่อไปข้างหน้าเนี่ยบริษัทลงทุนนะฮะโตโยต้า เขาต้องดูเลยประเทศไทยเก่งอะไรประเทศนี้เก่งอะไรเก่งอะไรเก่งอะไร สุดท้ายก็จะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมารวมกันใช่ไหมเป็นรถ นั่นแหละครับ ไอ้ที่ผมพูดมาเลยอ้าวอะไรชิ้นนี้เนี่ยมาจากเมืองไทยมันได้ถิ่นกำเนิดหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ เก็บภาษีกลับไปที่เดิม เมื่อกี้ให้ศูนย์ใช่ไหมคุณไม่ได้เนี่ยก่อนศูนย์เท่าไหร่ล่ะ20เก็บเลย มันกระบวนการผลิตมัน integrate เข้าไปอยู่เป็นหนึ่งเดียวกัน ตอบด้วย Rule of Origin อาจจะเป็นศัพท์ใหม่สำหรับท่านนะ ในกรณีที่ผมต้องการอะไหล่มาจากประเทศกัมพูชาและไอ้คนที่ขายผมดันไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตถิ่นกำเนิดที่ได้ตามภาษีที่กำหนดเนี่ย ผมจะทำยังไงกับเขาครับ ผมจะทิ้งขว้างเขาได้ไหม เอ้ย ไม่ซื้อไปหาอีกคนหนึ่ง มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ นี่คือการแข่งขันใช่ไหมเพราะฉะนั้น ดร.ธเนศท่านฉลาดเก่งกว่าผมท่านไปสอนมันเลย คู่ค้าท่านอยู่ที่กัมพูชาเหมือนกันผลิตอะไรเหมือนผมเลย บอกเองทำไม่ได้ไหมโอเคเอาเทคโนโลยีไปใส่ให้มีถิ่นกำเนิดให้ได้ เห็นไหม เขาได้ไปแล้วเพราะฉะนั้นอะไหล่ชิ้นนั้นมาเมืองไทยภาษีศูนย์ไอ้ผมไม่ได้เอาเข้ามาก็ภาษี20ผมแพ้แล้ว แล้วผมต้องทำไงเทคโนโลยี ใช่ไหม ต้องเอาเข้าไป สอนเขาให้มันเก่งขึ้น นี่ไง value chain ที่พูดเมื่อกี้ไงมันลิงก์กันไปหมดนะ มันต่อเนื่องกัน สรุปตรงนี้ก็คือว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด เราขอให้รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในกรอบเหล่านี้นะ เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ย เรื่องต้องทำใจเลยทำใจว่าประเทศไทยเนี่ย เราถูกรวม ภาษาอังกฤษเขาเรียก integrate เข้าไปในตลาดโลก เราจะชอบมันหรือไม่ชอบมันเนี่ยมัน integrate เราเข้าไป เพราะว่าคำถามที่ผมทิ้งไว้เมื่อกี้เอ้ยถ้าเราไม่เอาเราก็ออกไปข้างนอกแล้วออกไปข้างนอกแล้วไปอยู่กับใคร ก็ต้องค้าขายเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งตายหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะไอ้กลุ่มเนี่ยมันไปด้วยกันหมดแล้ว แล้วเราอยู่ข้างนอกเราก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเราจะค้านี่เรายิ่ง ทำงานหนักเป็น20เท่า เอ๊ะเราบอกว่าเอาเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเราก็ทำใจว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเดินนะ สองต้องทำความเข้าใจ คือเข้ามาแล้วต้องเข้าใจจริงๆไม่ใช่ฟังเฉยๆอ้าว2015 AEC ไม่รู้ และคนที่รู้เนี่ยจะต้องมาตีลงไปเป็นย่อยลงมาเป็นพื้นที่ของสินค้าเลย ย่อยลงไปเลย ท่านทราบไหมเวลานี้เนี่ยผมอยู่ในธุรกิจปศุสัตว์นะ ในฐานะที่ผมทำอาหารสัตว์เนี่ยอยู่กลางๆเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่เฉยๆไม่ได้ผมต้องลงไป integrate ข้าวโพดเลยฮะ ลงไปจนถึงคนปลูกข้าวโพดที่น่านเลย ไอ้เม็ดเนี้ยต้องมายังไงเชื่อไหมผมเพิ่งประชุมมาเมื่อกี้นี่เอง และไอ้คนปลูกข้าวโพดน่านเนี่ยนะ เอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนผมไล่ไปถึงไอ้บริษัทมอนซานโต บริษัทอะไรก็แล้วแต่ซินเจนต้าที่มันผลิตเมล็ดพันธุ์น่ะ ไล่ลงไปถึงนู่นเลยว่าคุณผลิตเมล็ดพันธุ์มายังไงย้อนกลับมาถึงผมกลับไปที่ฟาร์มไปถึงโรงงานอาหารสัตว์ไปถึงคนแล่เนื้อไก่ส่งออกไปเลย เวลาเนี้ยความรับผิดชอบมันวิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะ ขนาดเนี้ย เพื่อตอบปัญหาง่ายๆที่ผม เอ่ยไปแล้ว rule of origin เนี่ยมันต้องเช็ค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 ทั้งหมดนี่มันมี import เท่าไหร่รวมค่าน้ำค่าไฟคิดหมดเลยนะ อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างนะครับท่านอย่าไปคิดว่าอันนี้คือ มาตรฐานเดียวหรือข้อตกลงเดียว มันมีหลายข้อตกลง แต่ว่าอยู่ที่ธุรกิจนั้นว่าจะ Blue Origin อะไรใช่ไหม นี่คือความรับผิดชอบ ผมอยู่เฉยๆไม่ได้ ผมต้องไปปรับปรุงหมดเลย และที่ผมทำเนี่ยจริงๆ ผมไม่ได้ตอบอาเซียนนะฮะ ผมตอบไอ้วิธีการทำการค้าใหม่ที่มันไล่ล่าพวกเราอยู่เนี่ยก็คืออะไรครับ ผมพูดไปเมื่อกี้แล้ว สิ่งแวดล้อม สังคม ต้นทุนมาอันดับ3ในอนาคตอันไม่ไกลจากนี้เวลาผมไปขายของเนี่ยผมต้องอธิบายเลยนะว่าผมทำลายต้นไม้ไปกี่ต้น เรื่องจริงนะ ไอ้นี่มันยิ่งกว่า AEC อีกแต่ว่าผมกำลังเปรียบเทียบให้ท่านเห็น และท่านเตรียมตัวไว้เลย เพราะฉะนั้นโครงสร้างการผลิตของประเทศไทยทั้งหมด ไม่ใช่เปลี่ยนเฉยๆนะ ต้องสร้างใหม่หมดเลย ว่าเข้าใจ พัฒนามัน แล้วก็ต่อเนื่องด้วย คือมันต้องต่อเป็นระบบออกไป มันตอบคำถามเมื่อกี้ว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์ทำไมต้องเข้ามา มันประเด็นวันนี้นี่ที่เราห่วงเนี่ย มันไม่ใช่ห่วงเอกชนอย่างผม ที่ผมห่วงที่สุดเลยยังมี3คนที่อยู่ในประเทศไทยที่ต้องแข่งกับผมพร้อมๆกันไปด้วยกัน 1 NGO ใช่ไหม ภาคสังคมเนี่ยมองภาพเดียวกับผมหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาก็มองของเขาผมก็มองของผมไม่มีปัญหาแต่ไอ้ภาพโลกเนี่ยมันต้องเห็นพร้อมกัน เราต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดีต้องการ สังคมที่ดีไม่มี forced labor child labor อันนี้มันอยู่ในอาเซียนหมดนะ แล้วเราจะผลิตสินค้ายังไงให้ มีระเบียบที่ออกมาทันมีข้าราชการอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจ แล้วการเมืองมันเข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ข้อตกลงเหล่านี้รวมทั้งอาเซียนนะท่านฟังเผินๆนะ เซ็นสัญญาเสร็จ ใครเป็นคนทำฮะโยนมาที่ผมอ่ะ นี่คือสัญญาจบแล้วคุณไปแข่งผมได้ยินมาตลอดชีวิตเลย แล้วคุณไม่ต้องแข่งเหรอ คนอื่นที่นั่งข้างๆผมทั้งหมดนี้ไม่ต้องแข่งเหรอ ข้าราชการไม่ต้องแข่งเหรอความจริงวันนี้เขาไม่แข่งนะฮะ ถามนี่นั่งอยู่นี่แข่งอะไร เขาต้องไปทำงานอีกเยอะไป enforce law ไปเขียน law ไปออก law กฎหมายไป ใช้วิธีการเพื่อให้ได้ไอ้ข้อตกลงเนี้ยสำเร็จ แต่วันนี้ผมรอไม่ได้ผมทำเองไง ใช่ไหม แต่วิธีทำเนี่ยผมอยู่คนเดียวทำไม่ได้ผมก็ต้องไปรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมแล้วก็ลงไปทำนี่คือประเด็น และอันนี้คือภาพที่อยากให้เห็นนะครับว่าวันนี้คนไทย ต้องเห็นภาพนี้ แล้วมันถึงจะขยับต่อไปได้ถ้าเราไม่เห็นภาพนี้เด็กไม่เห็นภาพนี้ผู้ใหญ่ไม่เห็นภาพนี้ มันเดินต่อไปไม่ได้ เพราะภาพแรกที่เห็นก็คือตรงเมื่อกี้ที่ฉายไอ้ภาพที่สองเนี่ยเป็นขบวนการที่คนไทยประเทศไทยต้องทำเลยก็คือ ระบบการศึกษาทั้งหมดต้องเปลี่ยนใหม่หมดเพราะ agreement ที่มันมาเนี่ยมันเป็นโจทย์ของทุกคน วันนี้เราเนี่ยจะต้องให้เด็กๆเข้าใจว่าอาเซียนคืออะไรไม่ใช่ผมที่ต้องเข้าใจ เพราะหลักสูตรในมหาลัยหลักสูตรในป.1 ป.2 มัธยม ต้องมีอาเซียนหมดแต่ไม่ใช่บอกเฉยๆว่า 2015 เข้าสู่ขบวนการอาเซียนไม่ใช่ ต้องไปบอกเขาเลยว่าต่อไปชีวิตต้องเปลี่ยนภาษาต้องเปลี่ยนประเทศไทยต้องมีภาษาต้องพูดภาษาไทยแต่อีกคนหนึ่งคนเดียวกันนะต้องพูดเวียดนามได้พูด คือวิธีการคิดเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะหลักสูตรในโรงเรียนต้องเปลี่ยนใหม่หมดเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเราจะต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกัน ว่าคนไทยเนี่ยต่อไปข้างหน้า จะต้องรักษาวาลูของไทยยังไง ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยอ้าวปล่อยอาเซียนเข้ามา กลายเป็นคนต่างชาติหมดเลยประเทศไทย หายไปเลยถูกกลืนหมดเลยเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นในภาพรวมที่มันเกี่ยวข้องสังคมสิ่งแวดล้อมคนการผลิตการแข่งขันผู้บริโภคมันโยงใยเป็นเส้นเดียวกันหมด ครับเพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนของภาคสังคมมันต้องเดินไปพร้อมๆกันหมดนะเราไม่ใช่พูดแต่เศรษฐกิจผมแข่งอย่างเดียวเนี่ยแข่งได้เชื่อผมผมชนะทุกที่อ่ะไม่ต้องห่วงเลย แต่ที่น่าห่วงก็อีก 2-3 คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ฮะนะไอ้คนออกกฎหมายสภาผู้แทน500คนเนี่ยมีกี่คนที่เข้าใจ AEC แล้วมันไปปฏิบัติหรือเปล่ากฎหมายมีกี่ฉบับที่ไม่ได้ทำเลยเป็นร้อยๆฉบับต้องแก้ต้องเดินไม่มีใครทำตรงนั้นเลยนะผมคิดว่าฝากไว้เรามาไปด้วยกันนะฮะอาเซียนเป็นจุดเริ่มต้นประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากแล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตรงนี้แล้วต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กๆมันต่อไปข้างหน้าผมก็เชื่อว่าหลักสูตร AEC ต้องเข้าไปอยู่ในทุกๆแห่ง ให้เขาเรียนรู้ทั้งหมดมันถึงจะเดินทางไปได้ด้วยกันอย่างดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากภาคเอกชนนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ ท่านดรธนิต มีข้อทิ้งท้ายเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ AEC อย่างไรคะ
ท้ายก็คนฟังหมดแล้วนะก็คงพูดสั้นที่สุดเลยก็ ว่าตอนนี้เนี่ย เราพูดเหมาเข่งไม่ได้ นะครับเพราะขณะนี้เราชอบพูดเหมาเข่งกันแล้วก็พูดภาพรวมกัน เป็นมหภาคกันผมว่า เวลา2 ปีจากนี้ไป ผมก็ฝากทางสถาบันการศึกษาแล้วก็ภาครัฐด้วยว่าต้องพูด เฉพาะเจาะจงไปให้ ชัดเจนเห็นภาพให้ได้ว่า กลุ่มไหนอย่างที่คุณพรศิลป์ว่าแข่งได้กลุ่มไหน แข่งขันไม่ได้เพราะว่ายุทธศาสตร์ จะไม่เหมือนกัน กลุ่มที่เขาแข่งขันได้ อันนี้ เขาเดินหน้าไปเยอะแล้วเท่าที่ผมเห็น ในช่วงที่เรามีการ ลงมา2 ปีเนี่ยเขาก็พร้อม สหพัฒน์ก็ไปปักหลักอยู่ในพม่า CP ไม่ต้องพูดถึงซีเมนต์ไทยก็ไปเยอะแยะหมดแล้วมิตรผลก็ไปลาวไปอะไรกันเยอะแยะ ผมเองโดยส่วนตัวก็ไปลงในเวียดนาม พม่า นะครับอันนี้ข้ามไปถึงญี่ปุ่นแล้วด้วยซ้ำไป นะครับคราวนี้ไอ้คนที่เราต้องมาดูแลก็คือว่าไอ้กลุ่มที่ ด้อยโอกาสจริงๆมันมีใครบ้าง มันมี industry ไหนและพวกเขาอยู่ตรงไหนเป็นพวก SME กลุ่มเกษตรที่คุยไปแต่ต้นเมื่อกี้นี้นะครับพวกนี้ ทำยังไงพวกนี้เขาอยู่ดีๆมันถูก attack เข้ามาต้นทุนแข่งไม่ได้ ไม่สามารถจะเข้าเป็น value chain หรือไปโซ่อุปทานของอุตสาหกรรม ใหญ่ๆได้ผมว่าพวกนี้เนี่ยเราทำยังไงการจัดการที่จะยกระดับเขาให้เป็น international กระทรวงพาณิชย์อาจจะมี ไปเรื่องออกบูธออก business matching ตรงนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็ใน ตอนจบก็คือว่าผมคิดว่าหลายหน่วยงานต้อง มาบูรณาการกันหลายกระทรวงกระทรวงพาณิชย์ อุตสาหกรรมนะครับกระทรวงแรงงานกระทรวงเกษตรต่างๆก็คงต้องทำร่วมกันนะครับก็ขอบคุณนะครับเท่านี้ครับ
นะคะ ค่ะสำหรับการเสวนาในวันนี้นะคะก็ในหัวข้อที่ว่าไปให้ไกลกว่า AEC 2015 นะคะเพื่อรองรับกระแสโลกและภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะหวังว่าทุกท่านที่เข้าร่วมการเสวนาได้รับข้อรู้ข้อคิดเห็นต่างๆนะคะที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ